างพวกเจ้าภาพเขาเจ้ามาจ้าง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้แต่กี้หมอลำหางานเด้เนาะพ่อ
ก็ไป มาตั้งสำนักงานมาตั้งอยู่น้ำบ้านผมมามามีพี่น้องอยู่บ้านหั่นน่ะพวกเขาบักรอดนะนะ ตะกี้บักรอดบักตึงตะกี้
อืม
ก็มาอยู่หั่น มาอยู่มัน
ป๊าดซ้ำฝัน
พ่อเอก
มาอยู่สอง
ไม่เอา
หาพัดลมมาหน่อย
สามปีสี่ปี
ซ้ำฝัน
พัดลม
ไม่ไม่มีอีกตัวไม่มีอีกตัว
ซ้ำฝัน
ก็เลย
สองตัว
เออพออีดีพอดีเลยอีพอมากกัน
น้องคู่นี้ก็มา
อืม
พอดีละ
มาลองมาล่ำมางาน
สุดยอดอีหลี
ผาป้าผาผาป้าเฮานี่ล่ะ
แต่ว่าอันดับแรกเขาต้องหาพัดลมมาต้อนรับอีพอเขาซะก่อน
พ่อเอกพ่อเอกเอาพัดลมมาหน่อย
โอ
มัน้เอา
ย
สุดยอดเลยพอดีเจ้าอยู่
ของก็ได้
เออ
ได้ยิน
ของก็ก่อร่างสร้างตัวอีพอ
ชาติมาเหยียบเงี้ยเหยียบซ่านโอ้ยบ่มีอีกแล้วดิ
โอ้ย
จังว่า
นี่เด้
หาโอกาส
ศิลปินแห่งชาติด้วยนี่
ศิลปินแห่งชาติมาเหยียบเฮียนแล้ว
เออ
มาแบบว่าให้หูไปเลย
โอ้ย บ่มาจังไดลูกชายโทรไปแหม
คำคุณซุ่มเย็น
เออ
ลมเย็น
ซุ่มเย็น
เออนั่น
มา
เฮียนหลังนี้เป็นไหนพ่อมาฮอดมาถึงแล้ว
เหยียบเฮียนเหยียบโอ้ย เฮียนหลังนี้ขึ้นแล้วอยู่ดีเฮียนหลังแล้วอยู่อยู่ดีมีแห้ง
นั่น
พูดนะ
เฮียนจะได้ขึ้นแล้ว มีความสุข หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
นั่น
นี่เขาเอิ้นเอ่ออวยพรขึ้นเฮียนใหม่แต่นี่ก็บ่ทันขึ้น
เดี๋ยวจังสิไปรับอวยพรในรายการแต่ว่า
อันนี้บ่
เออ
มือขึ้นบ้านไม่พอไอ้พอมาเด้อเดี๋ยวลูกหามือหาเว้นเดี๋ยวตั้งนี้เราก็สิ
อืมต้องสิ
ขึ้นบ้าน
ว่าแต่ลูก
กิ้งกลางหา
ไม่เอิ้นแมน
ว่าแต่ลูก
ไกลจากนี้บ่พ่อ
ว่าแต่ลูกฮึ
ไกลจากนี้บ่
เอาก็เมื่อก็บ่ดีเนาะ
หกสิบโลมึงก็บนหกสิบโล
เออ
อันนี้กับบารมีพอดิ
แม่น
เออมาหาลูกมันมาละเอิ้น
โอ
เอิ้นอีพ้อศิลปินแห่งชาติมา
ยมา
อืม
บ้านลูกก็เหยียบเงี้ยเหยียบสั้น
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเกียรติ
พอดีพอเราเลยหากันเลยว่าเดี๋ยวพอมาพี่พอดีผมสิจัดรายการแมวล่าอยู่พี่
บ่ที่แรกว่ามันเล่าเว้าเล่นอีพ่อจะได้จังสิวางซั่นเด้
พ่อเอกมีพัดลมบ่
โอ้ย
เออ
อัน ป๋าโทแม่ทิมอยู่พุ่นน่ะแม่เจ้า อยู่
อยู่บ้าน
บ้านบักสินไส้น้อยพุ่น
โอ
เดี๋ยวเนี่ย
อัน้พอลุงใหญ่ตาย
เอาคือบ่เอาเรามาล่ำ
เออ
อัน
ออกรายการแมวล่าน้ำจังหวัดเนี่ย
แต่ส่งดวงวิญญาณวิญญาณแล้วข่อยสิเมื่อก่อนข่อยมีงานเข้าพรรษานี่ต้อง
อืม
ไปประชุมกับท่านพวกผู้ว่า
ครับ
เพิ่น เอ่อแล้วก็ไปประชุมแล้วก็ไปเตรียมงานเข้า
อ่าบ่ธรรมดา
คนคิงลุกอีกแล้วเฮา
พรรษานี่ ให้ให้ให้พอเมื่อซะก่อน
เป็นไปได้จังได๋
พวกเจ้าปานนี้บัดมาแล้วมื้อนี้เพิ่นโทรมาอีกพี่น้องอีกตายอีกอยู่พรเจริญพุ่นอีก
เออ
เอาไปซะก่อนว่าซั่นไปพวกพวกเจ้าไปโลดว่าซั่นดอก
เออ ก็สิไปหาลูกชายข่อยก่อนบัดนี้
บัดนี้ บัดนี้มาออกจากเมืองอุบลมาน่ะ พอ ข่อยนี้เจ้าว่าเจ้าสิไปไสว่าซั่นโอ้ยไปหาลูกชายแหละลูกชายวัดโจพุ่นอยู่บ้านองค์อิงพุ่นข่อยแฮงอยากไปเบิ่งว่าซั่นไป
ครับ
เออ
ไปเบิ่งเขาสร้างเขาว่าสร้างเฮียนใหม่ใส่เฮียนบักใหญ่นึงว่าซั่น
เอ
โอ้
สิไปเบิ่ง
อ
ยสุดยอดสุดยอด
ว่าซั่น เออเออเออบอกลูกเด้อข่อยขึ้นฮอดว่าซั่น
ครับ
มื้ออื่นเจ้ามารับข่อยแหน่บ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 ่มื้ออื่นข่อยก็สิไปงานศพอยู่ว่าซั่นดอกว่า
แม่หน่อยอาบน้ำอยู่บ่แม่หน่อยอ่ะ
เออพัดลมเปิดให้อีพ่อเฮาก่อนฮ้อนฮ้อนว่าแนวอื่นดิ
เออ
ซุมเฮาบ่ฮ้อนปานใดดิ
เออ
ตักไว้
หัวกะก่อร่างสร้างโตพ่อเอ้ยสามเดือน
สามเดือน สามเดือนได้พอนี่
โอ้ยสามเดือน
สามเดือนกว่านี่แหละ
มันบ่ธรรมดาเด้นี่
มันซ่ากับสั่งกระเบื้อง
วัสดุ
แม่นบ่คันกระเบื้องมี
แม่นครับ
เป็นเฮียนไม้ใส่กระเบื้องเต็มเด้สะก่อนใส่หญ้าเต็มเนาะ
ไปไกลกว่านี้แล้ว เฉพาะ
อาจารย์ตั้มประสานเด้อดิสิสองทุ่มเลยเด้อสิไปก่อน
เฉพาะกระเบื้องก็สองเดือน ประสานแล้วครับเรียบร้อยครับ
มาเนาะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ยแจ๋วเลยบัดนี้ เอาพอดีได้ได้เรียนอยู่ดอกครึ่งชั่วโมง
สมัยสมัยแต่ก่อนนี่ขึ้นเฮียนไม้ใส่หญ้าเต็ม แต่สมัยซุมื้อนี่ขึ้นเฮียนไม้ใส่กระเบื้องเต็ม
อืม
นี่
เปลี่ยนคำซั่นเด้บัดนี้ เออ โอ้
บ่ธรรมดา
ขึ้นเฮียนใหม่เราบอกพอเด้อว่าสิมาบายสีสู่ควรให้พร้อม
พู้นน่ะป๊าดสาธุขนลุก
นั่นเห็นบ่ บ่บัดนี้
บายสีสู่ควรให้พร้อมอวยพรให้เป็น
เป็นบุญหลายของอุ้งอิงวัดนี้นี่
บุญหลายสายยาวนะครับ
เฮ้ย
เออ
ยางเขามาว่าเด้อยางเขามาเด้อ
งาน
ว่า
บารมีพอหนุนลูกต่อได้เป็นบ่
เอ้พอพอปูมาพอปูมาแล้วพอปูมาแล้วว่า
ส่งไว้เออเห็นบ่สัน
อืม
มันมันยืนเบื้องหน้าพออยู่งูอยากพอปูว่าพอปูพอฉลาดหน่อย
อ่า
ลูกอิง
เพิ่นว่าเรียกบอกกันมาหันแล้วเพิ่นสิไปแต่งหน้าของรายการ
เออ
ออกไปว่าเห็นพ่อแล้วเนาะมัน
แม่นเห็นแล้ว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 
โอ้ สุดยอดครับสิปิดวงวันเสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคม
มือฮื้อนี่แหละพ่อมืออื่นมือฮื้อนี่แหละ
พอ พอนัดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยบ่
แมนครับ
พอนัดวัน
บัดนี้มานี่แล้วกันแล้วเนาะ
ก็เท่านั้นแล้วเพราะว่า
โอ้นะแมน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 
เพราะว่า เพราะยามมาเช้านั่นพอที่กับผู้ว่านั่นที่
หรือสิไปร่ำอวยพ่อในลูกเต้าบนเวทีวันที่สิบห้าปิดฤดูกาลเอาเลิกเอาใช่
สิบห้านี่บ่แม่น
ปิดเอาเลิกเอาใช่
สิบห้านี่พอลำ เว้น
ฉลองฉลองเมืองอุบล
ทั้งกะเว้นกะคืนได้สิบห้าคันสั่นก็ไปอาลาดแล้ว
โอ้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 
พอบ่ได้อยู่เด้อเปิดเปิดก็ไปลำให้ปิดก็ไปลำให้
อืม
นั่นแหละพอโทรมาหลายมื้อเลยคือ อัด ติดอังไว้ผู้รับ
ครับ
โอ้ย
มื้อนี้เลยโทรมามื้อนี้ได้คุยกับพ่อกันมานี่พอดีเลย
แม่นแล้วยังอยากพ่อนะ
โอกาสดีเด้ครับพี่น้องครับ
ตามกันพอดีพอดีศิลปคนเฮาขันสิ้นชะตาวาสนาโศกมันตรงกันแล้ว
บ้าน จังหวัดศรีสะเกษนี่มีแต่เที่ยวแต่บ้านบ้านห้องขาดอยู่บางใด
นี่แหละพอของขาดกิโลเดียวนี่แหละ
นี่เนี่ยบ้านห้องขาด บ้านบักอำพันธ์ก็เสี่ยวกันบ้านบักซ่อนก็เสี่ยวกัน
น่ะ
ไปบ่กลับรับบ่ตื่นหมดแล้วเสี่ยวหมดนี่
พ่อเอก
ไปเบิดแล้ว <laughs>
ไปหมดแล้ว เสี่ยวอีหลีก็รอเด้ บ้านห้องขาดนี่เหลือแต่แม่เสี่ยวแม่เสี่ยวเอาข้าวสารไปให้กินอยู่วังเดือนก่อนนั่นแม่เสี่ยว
อืมบ้านนี่ตัวเนาะ
บ้านห้องขาดนี่แหละ
เอาพี่น้องครับ วันเสาร์ที่สิบห้าพอของเขาเป็นปีฤดูกาลแจกงัวสามตัว
ปาด
แจกทองอีกสิบเซน
โอ้ย
บ้านแพงโกสมสารคามมองพ่อไปมือเปิดวง
หมองเก่าล่ะพ่อ
โอ้ยพอ พอล่ำก็ไม่มีกลางเว้นกลางคืนก็มาล่ำ
โอ้เสียดายเนาะ
อยู่ค่ำกันเจียวให้พระ
ครับ
มีแต่งานพระอันละลูก พระ
เป็นบุญหลายสายเงาครับ
ทั้งซอยทั้งหาทั้ง
โอ้ย
ไป
ศิลปินแห่ง
บุญหลายสายยาว
ที่
ชาตินะครับ
ศิลปินแห่งชาติ
พ่อปอฉลาดน้อยนะครับ
ก็
บ่น่าเชื่อบ่น่าเชื่อว่าสิ
ได้ยิน
โอ้ย
ว่าสิมาเจิมบารมีให้อยู่นี่
ความตั้งใจว่าที่ไปหาลูกวันที่ วันที่สิบเจ็ด นัดลูกไว้แล้ว ก็เพิ่นก็สิเปิดวันที่สิบสิบวันที่สิบห้า ก็ตั้งใจว่าสิไปพุ่นพอดี
แต่เราไปเอกเอาเก้าอี้มาอีพอเฮานั่งอยู่
เอ้ยเห็น
มามา
เห็นเห็น อันเบอร์โทรของลูกคือบอสโจเนาะมันเป็นบอสโจดีใจขนาดเลย
พอดี ล่ำพี่น้องครับโอ้สุดยอดพ่อรับไปเขาแมวลาก็ได้จำได้วะ
เอ๊ะเขาจำ
เอออันนี้ก็ใครแมวลาอันนี้คอนเสิร์ตคางคอกงัว
คอนเสิร์ต
โอ้มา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 สั่น
คอนเสิร์ต
นี่
เอานั่งลงใส่เลยเดี๋ยวหมอเอา
มา
โอ้สุดยอดเอาโอเคครับพี่น้องครับเตรียมตัวตัวบัดนี้
ใส่ละไปใส่ละฮะนี่ มือคีย์บอร์ดเอาไปใส่ เป่า
เก้าเก้า
ขึ้นห้าน
แค้นขึ้นละบ่บอกอีหยัง
เตรียมตัวเตรียมตัว
อย่าลืมเขากุ้มครับพี่ฤดูกาลบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับหรือบัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเขากุ้ม
หลายเด้ออีพอเรามาฮอดอ่ะ นี่ เดี๋ยว
ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจเลยครับเขากุ้มเลยครับ
เปิด เปิดช่องกันสักพักพี่น้องบัดนี้นี่
เออ
เอาเรือเขาใช่เด้อบาดนี้
ชิง งัวสามตัวรุ่นท้องครับ
อ่ะกล้องเขาตั้งตัวหัวหน้าเขาไม่ใช่เวลาเวลาหรอก
ให้เป็นเวลาแล้ว
พุ่นน่ะ
นั่น
เดี๋ยวตั้งกล้องเปิดรายการกันเนาะ หรือติดลองข้อกันพอ
โอ้ย
ดีไป
เสียงเอ้ยเสียงเสียงแค้นเจ้าลำทั้งยาวเจ้าทางลอง
สาธุ
ในโอกาสมื้อนี้พอฉลาดน้อย มาเยี่ยมบ้านลูกสาว อุ๋งอิ๋ง มาพ่อกับลูกวัดโจแล้วพี่น้องดีใจล้น
นี่ สดๆโจยถ้าเราในรายการพ่อโจยถ้าเราในรายการเดี๋ยวเปิดมันมันสิเออมัน
ฮะฮะ
คร
เปิดรายการ
ั
<laughs>
ปั๊บ
บนี่นี่
เอ้ยลุงอิง
เอาบ่เอาเสียงนี่วะเอาเสียงนี่วะ
เออเอาดีแล้ว
เออ
แมนแมน
เพราะว่า
โอ้ย
สิได้
เดี๋ยวไปยืนไปยืนใกล้ๆพุ่น
ข่อยมาดังแท้วะเอออุ้งอิง
ธรรมดาลูกสาว นี่มามา
เออเนาะ
นี่มาอีพอเป่าหัวให้ลูกบัดนี้นี่
สาวอุ้งอิง
เออ
มันสิผูกแขนให้บุแล้ว
เออ
แมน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 
ปาด
หมอดโนวัดพอไฟแต่ปีก่อนได้นอนคิด จิตบ่มีวันหลงทานผู้ฟังอยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวรายการไม่ให้เริ่มจะเฝ้าเดี๋ยว
<laughs>
เออมันโมถึงรายการเริ่มว่ามัน
เสกเศร้าเสกเศร้าเศร้าเสกเศร้าเสก
ซ้อมซ้อมคอซ้อมคอเสียกเศร้า
สอบข้อสอบข้อ
เดี๋ยวผมเห็นปกก่อนมันจะ
แม่นกันขันยามพอล้ำกันผ่อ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 นแขนลงจังหน่อย
เออใส่เลย อุ้งอิง
แล้วพอแล้วจับไมค์ขึ้นละม่วนแล้วเนาะ
ดีใจน้ำหลานสาวบ่
โอ้
ประสบผลสำเร็จ
คนศรีสะเกษเนาะ อ่า
คนอุบลนี่นี่
อ่าคน
เลือดอุบลน้ำมีพอได้นี่
เลือดอุบลมาจากกันบ้านบ้านนี้ก็
ยุทธการ
เลือดอำเภอตะการ
จากการ
เออแม่
มาเป็นลูกเป็นหลานมาเป็นลูก บ้านศรีสะเกษ
เออ
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ
ศิลปินแห่งชาติมาหอดเฮียนหอดซาน
ศิลปิน
ศิลปิน